ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
พอดีน้องๆเพิ่น มาเลี้ยงตำบักหุ่งมื้อนี้ ซื้อตำบักหุ่งมาเลี้ยงครับกับปิ้งไก่ครับบ่ปิ้งตับไก่ <laughs> ตำบักหุ่งครับมื้อนี้ก็ปิ้งหมูน้องๆเนาะ
ครับผม
ปิ้งหมูครับ ต้องขอบคุณขอบใจน้องๆครับที่น้องๆเรียนอยู่มหาวิทยาลัยใดเนาะนี่
อันมหาลัยการกีฬาครับ
มหาวิทยาลัยการกีฬาอยู่สารคามบ่
แม่นครับ
ทั้งคู่ครับ
โอ้น้องกันเนี่ยเนาะ
ครับ
เพิ่นมาน้องกันสองคนครับนี่ซื้อตำบักหุ่งมาฝากผมนะครับขอบคุณขอบใจน้องๆเขามากๆครับ พอดีช่วงนี้ก็ เป็นช่วง เที่ยงๆพอดีครับผมก็ <laughs> ว่าท่านกินกับเที่ยง <laughs> โอ้วันนี้ดีใจที่น้องขึ้นมาเยี่ยมมายามมาเล่นน้ำครับมื้อนี้ ครับขอบคุณหลายๆกินข้าวกินน้ำน้ำกันน้องเฮา
ครับ
ครับครับกินเลยน้องวันนี้
ครับผม
ครับโอ้ ผู้นี้เพิ่นอยู่กุชินาไร่ครับคนหนึ่งครับนะเสียขาวป่ะ
อันนี้ครับ
กุชินาไร่
แม่นครับคือสีแล้วนะ
นี่คนนี้กุชินาไร่ครับ
แต่ว่ามาเรียนสารคามครับ
โอ้ที่ เห็นเห็นเลยดิ ครับผม โอ้ เราเนี่ยพักสักหน่อยนี่พี่เพราะให้เป็นเนียนหนาเป็นว่า <laughs> ครับผมโอเคครับพี่ น้องเขาเรียนคู่ว่าสั่นแม่นมาน้อง
แม่นครับเรียนครู
เรียนคู่ครับเรียนคู่ อันนี้เรียนสาขาใดครับคณะ
ขนาดเดียวกันครับ
คณะเดียวกันครับ
อ๋อคณะเดียวกัน
เดียวกันเลยครับ
ครับอะไรครับเอาครับน้องกินครับ
กินเลยครับผม
มาแล้วพี่ก็ต้อนรับเนี่ยตามสบายเลยครับ
ผม
<laughs> ตามสบายครับเอาเลย
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่เอาน้ำไม่กิน
ครับผม
น้ำไม่ข้างในไม่หันนี่โอ้ยลืม ก็ไปกินปอกกระติกน้ำ เดี๋ยวกระติกน้ำมาจักหน่อยกันนะ
ใช่ครับ
แป๊บนึงนะเนาะ ติ๊กน้ำนะ
สวยเอา
น้ำ
สวยคุณลุกครับ
นี่เด้อน้องน้ำโค้กนี่เด้อ
สวยกว่านายอั๋นครับ
เดี๋ยวน้ำไป แป้งตา
ฝากกันนี้เลย
นะครับนะ แป้งตามีเนาะ
ครับผม
กินน้ำกัน นี่นะครับกระติกน้ำนะ
ครับผม
โอ้ย
เนื้อหมูจะพีวันนี้
20 บาทมัน
โทษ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  เอาติ๊กน้ำสู้น้องกินครับอันเดียว <laughs> ผม อยู่ผู้เดียวครับ กำลังนอนฟังเพลงในเฮียนเห็นแต่ได้ยินเสียงมอไซค์ขี่มา <laughs> ผมก็นึกว่าผู้ใดสนุก ครับน้อง
ครับนั่นแหละ
เออ โอ้แสบเนาะ ซื้อร้านไหนเนาะครับน้อง
อัน
ตอนเช้าเลยครับเนี่ย
อัน เลยไฟแดงมาจากหน่อยครับ
มันร้านนั้น นี่หมวดดิ
บ้าน อันก่อนฮอดอันโรงเรียนยางตลาดนะครับ
ครับ โอ้เข้าใจแล้วผมร้านนี้ โอ้เขาทาอยู่ ครับ แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มีหมู่นั่งกินข้าวนำแหละครับมื้อนี้มี FC มา เยี่ยมมายามผมแล้ว มื้อแลงก็สิมีคนมาอีกดอกครับเพราะว่าเขาเจ้าโทรมาอยู่ แต่จักเขาเจ้าสิมาเอาบุ
ผู้ใดครับคนนั่นเลย
เอฟ FC อ่ะคนจั่ว ครับ เอาลงคลิปแล้วเที่ยวหนึง คนสิมาอีกอยู่
อืม
คนโทรมาแล้วครับมื้อนี้ เรียนได้ปีแล้วน้องครับ
เพิ่งปีแรกครับปีหนึ่งครับ
ปีแรก
โอ้ปีหนึ่ง
เพิ่งเข้า
ครับผมโอ้ เขา
เดี๋ยวผมสิว่าอาจจะบ่อยู่เด้ หรือว่าอาจจะมีงานหลาย
เทื่อแรกว่าสิบ่
อืมครับอืม ที่ว่าสิอยู่บ้านได้มาบ่กะเอาครับ
เก้าครับ
ช่วงนี้อ้ายอยู่ ช่วงนี้เพราะว่าบ่ได้ออกไปถ่ายทางใด ช่วงนี้ยังเงียบอยู่ มันไม่ได้อ้ายก็ไปถ่ายร้านขายเนื้องัวน่ะ เมื่อกี้มื้อที่ผ่านมาเนี่ย ร้านชนะภัยฟาร์ม
อืม
ครับ อืม
เอาไปเรียนสารคามนี่นะครับ
ว่าสารคามจนงานกาชาดจนเลิกตอนแรกไอ้มีคนแนะนำให้พี่ไปอยู่ ซึ่ง FC เขาบอกพี่อยู่ว่าให้ไปเที่ยวเด้องานกาชาดสารคามพี่เลยโอ้ยขี้คร้านขี่รถไป <laughs> ขับมามีแต่พักผ่อน ต้องฮ้อนแดด ฮ้อนแดดฮ้อนแดดปานนั้นเว้ย เลยบ่ขี่รถไป บ่ค่อยมันนะน้อง ตะกี้ไปดูอยู่
โอเคมันคือแตะกอนมันต่อไป
แม่นแต่ก่อนนี่โอ้ยไปดู ไป ทุกปีอะ
ไปเล่นบ่ครับหรือว่า
งานกาชาด กาฬสินธุ์ปีนี่ก็วันที่ 26กุมภาพันธ์น่ะ
อืม เสาร์อาทิตย์นี้ตอนนี้ครับแม่นบ่ครับ
แม่นอยู่บ่
26
มันก็จัดอยู่ศาลากลางหลังใหม่ ที่กาฬสินธุ์
แม่นครับวันจันทร์หน้าวันนั้น
อ๋อครับ อ๋อจันทร์น่ะ
แต่ว่า26จันทร์หน้า
ครับอืม
ก่อนผมอยู่มาหอดบ้านได้นี่ผมรถยางหัวรอบหนึงเลย
บ่
<laughs> แม่นครับหัวกลางทางเด้อครับกว่าสิออกมา
หัวอะไรกับป้าบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
เขาไปป้าทางบ้านได้ล่ะถึงหัว
อยู่อั่นกันทรลักษ์ครับครับ
หัวกันนะพี่ชัย
แม่นครับ
อืม